คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่เชิงดอยสุเทพนะครับด้านหลังของผมนะครับเกิดไฟป่าเกิดขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ยังเห็นกลุ่มควันเกิดขึ้นจำนวนมากบริเวณจุดที่เกิดนะครับคือบริเวณเชิงดอยสุเทพใกล้ใกล้กับหมู่บ้านป่าแหว่งนะครับจุดที่มีการก่อสร้างบ้านพัก ผู้พิพากษาศาลอุทธรภาคห้านะครับตอนนี้เพลิงกำลังลุกไหม้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ คุณผู้ชมครับจุดที่เกิดเพลิงไหม้นะครับ อยู่ที่เชิงดอยสุเทพนะครับตอนนี้เพลิงยังคงลุกไหม้ ขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะมีกลุ่มควันจำนวนมากเกิดขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับขณะที่จุดที่เกิดนะครับอยู่ใกล้กันกับที่บริเวณบ้านพัก ทาง ผู้พิพากษาศาลอุทธรภาคห้านะครับที่มีการปล่อยแล้วก็มีการประท้วงก่อนหน้านี้นะครับสภาพป่าคุณผู้ชมดูป่าที่บริเวณจุดนี้ค่อนข้างที่จะแห้ง ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา หกนาฬิกาสามสิบนาที สถานีควบคุมไฟป่าภูพิงนะครับก็ขึ้นไป ดับไฟแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับไฟยังคงลุกไหม้ในเวลานี้นะครับ